สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาหาช่างคมนะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ยามเข้าเราก็ชื่นชมนะครับ ยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพื่อนช่างคมถือว่าเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 0 มานะครับ เพิ่นก็ย้ำอยู่ว่าถ้าบ่ชอบชุดที่เพิ่นจับคู่ให้นะครับ ให้หาเลขติดมาใส่นะครับผม ของช่างคมไม่เข้านะครับ ของช่างคมบ่เข้า <laughs> นะครับผม เอา เดี๋ยวพ่อช่างเพิ่นกะนี่แหละพี่น้อง รับงานอยู่นี่นะครับ ก่อกำแพง สวัสดีครับพ่อช่าง นี่พ่อช่างเพิ่นทำงานจะเข้า
สวัสดีครับผม
นี่แหละท่านผู้ชมนะครับ ก่อกำแพงบ่พ่อช่าง
นี่เบรกใหม่ครับ
นี่ครับเพิ่นเฮ็ดฮั้วใหม่
เอามาผู้เดียวบ่
มาอยู่ แม่หมูกะมาอยู่ พ่อช่าง เอา ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอช่างคมเพิ่นสักครู่นะครับผม
ใส่ปูนแป๊บเดียว
ครับ สวัสดีครับพ่อช่าง
สวัสดีค่ะพ่อช่าง
ครับ สวัสดีครับผม
ท่านผู้ชม พ่อช่างว่ามาพี้ท่านผู้ชม จังเย็นแน่
ครับผม
<laughs> ลมลื่นแน่อยู่นี่นะพ่อช่าง
ครับ
งวดที่ผ่านมาบ่เข้า
ครับผม
บ่เข้านะพ่อช่างเนาะ
ครับ
บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าเลขเด่นเลขวิ่งของเพื่อนช่างคม ถือว่ามาอยู่ โอ้ ของเพิ่นถือว่าเดินดีเด้นะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
งวดนั้นเพิ่นให้ 8 แม่นบ่
ครับ
เออ งวดนั้นเพิ่นให้
ให้ 8 ให้ 9
ให้ 8 แล้วก็ให้ 9 แล้วก็ให้ 0
ครับผม
โอ้ เดินดีเลยพี่น้องเด้อ เลขวิ่งของเพื่อนช่างคม ของพ่อช่างได้เอา 1 มาใส่ นี่ ครับ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เลขวิ่งเพื่อนช่างคมนะครับ 0 ตัวเดียว เอางวดนี้เจ้าต้องเพิ่นเนาะพ่อช่างเนาะ
ฮะ
ได้มาไป ท่านได้มา เอาของพ่อช่างก่อน
มาครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ผมโทรเอาแล้วมื้อวานมื้อก่อน
ได้แล้ว เอาพี่น้อง ลงให้พร้อมเลยนะครับ
ครับผม
ของพ่อช่างบ่เข้าคือบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ นี่ของเพื่อนเพิ่นเลขวิ่งนะครับ 0 เดินดี แต่ผมจับคู่บ่เข้า
ครับผม
เอาเลยท่านผู้ชม
เพิ่นว่า 9 กลับหัวเด้ มีตัว 6 คือตัว
ก็เลยแต่ 6 กับตัว 06 เด้
ครับผม
ของพ่อช่างบ่เข้าพี่น้องนะครับผม บ่เป็นหยังนะครับ เป็นของแท้แล้วพ่อช่างนะ
เบรกนิดนึง
เขียนไว้แล้วป่ะครับผม
ครับเขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วข้างหลังพอสร้าง <laughs> กระเป๋าคู่ใจ เอาไว้ข้างหลัง
ลืมบ่ได้กระเป๋านี่ ลุยกันต่อ
สู่กันต่อท่านผู้ชม
ครับผม
15 16 17 โอ้สองหามาอีกแล้วที่พอสั่ง
ครับผมบ่ตัด
บ่ตัด
ครับ ตัดบ่ได้มันอันตราย
415กับ216
เขียนผิดกัน เขียนผิดท่านเนาะ
16 /6ที่พอสั่ง
เว้ย
16 มิถุนายน 2568ท่านผู้ชม
สาม
เด่นที่หลักหนึ่ง
เอามา16นี่ละ
ครับ
17เดี๋ยวจังมาโค้งสุดท้าย
<laughs> เน้นหลักหนึ่ง
ครับผม
ท่านผู้ชม นะพ่อช่างคมด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ16 มิถุนายน 2568 นะครับ
เขียนผิดหน่อยนึง
เลขเด่นเลขวิ่งตัวใดพอสั่ง
ครับผมวิ่ง1กับ2
ครับ
ผมมักไปที่1 ตัว2เดินแล้ว
ครับ
เดินแล้วก็เดินอีกละแต่เก่า
เน้นไปที่หลักหนึ่งครับ
นะ เพราะว่าถ้าได้มาก็ต้องมาต่อๆกันแหละหลักมันหลักเพิ่นน่ะ ผมก็เลยเน้นไปที่หลักหนึ่ง
เลข ครับ เลขวิ่งพอสร้าง
ครับผม
พึ่งหลุดงวดที่ผ่านมาได้ทำชมได้หลุด
ครับผม
8 กับ 9ประมาณเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม จับคู่ก็มี15 16 17 25 26 27
ครับ หลักหนึ่งนี่17บ่เน้นบ่
เอาไว้โค้งสุดท้าย
<laughs> สามตัว
ไอ้415 216 415นี่คือหาลอตเตอรี่
สี่ หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผมคู่นี้คือสิหายาก
15นี่บ่
415ครับผม
415
ครับผม
15 16เน้นสองคู่นี่
ครับผม
พี่น้องหลักหนึ่งเฮา ถ้าผู้ใดมักกัน 15 16 17 ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
งวดนี้จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้
ครับ
นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขเด่นเลขวิ่งก็บ่มาเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
เลขเด่นธรรมดานี่ของพ่อช่างถ้าจับคู่บ่เข้า เลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่ายังเดินอยู่
ครับผม
แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่มาครับ ของเพื่อนช่างคมได้มาแล้วบ่พ่อช่าง
ครับผม ได้มาแล้ว
เลขวิ่งตัวเดียวคือเก่าวะ
ตัวเดียวคือเก่า
เออ ตัวเดียวคือเก่า เอาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม
ครับ
ลงให้เลยแม่นบ่
ครับผม
เอา
ครับ
พี่น้องนะครับ เพื่อนให้มา เพื่อนช่างคมนะครับ เพื่อ FC บ่ต้องท่าโดนพี่น้องมาละ พ่อช่างเพิ่นได้มาแล้ว อันนี้ชุดเพื่อนให้มา
ครับผม
สามตัวเดียวเล่นบ่พ่อช่าง ครับผม นี่ละ ลงแต่ของเพิ่นตัวเดียวนี้เลยพ่อช่าง
เอาตัวเดียวเลยป่ะ
ตัวเดียวนี่ละ
บ่เอาของผมใส่
<laughs> เออ สามตัวเดียวท่านผู้ชม ตอนนี้
ไว้ใส่เลขฝันเนี่ย
<laughs> หาฝันติพ่อช่าง
ครับผม
อันนี้เพื่อนให้มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ สามเม็ดเดียว เอานี่ละ หาผู้เพิ่นอยากได้ของไอ้นี่ จังบ่หลายตัว
นี่
นะครับ ของพ่อช่าง 12
ครับผม
ของเพื่อนช่างคมให้มาสาม พี่น้อง งวดที่แล้วนี่ อันนี้หนึ่งนี่ของพ่อช่างนะครับ
ครับผม
เพิ่นให้มาคือศูนย์
ครับ
นะ เพิ่นว่าถ้าใส่เก้ากลับหัว พ่อช่างได้จับใส่หก แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกจับคู่มานำเล่นบ่พ่อช่าง
เพิ่นก็จับให้ซุงวดแหละครับ แต่งวดนั้นเพิ่นบอกว่าเก้ากลับหัว ซื่อๆ เพิ่นก็ให้คู่มาให้สิตลอด
38 39
ครับผม
เน้น 39
ครับ
เอา อันนี้เพื่อน ผู้ใดมักเลขวิ่งตัวเดียว พี่น้อง ก็เลยให้บ่าวเฒ่าเลยว่าเอาเขียนแต่ชุดวิ่งของเพิ่นเลย
ครับผม
นะ วิ่งสามตัวเดียว ถ้าของพ่อช่างจะใส่จะเป็นสี่
ครับผม
<laughs> คันเพิ่นให้มาสาม พ่อช่างจะใส่เป็นสี่ ก็จะเป็น 48 49 พี่น้อง ถ้าตามสูตรแบบนี้มันว่าพ่อช่าง
ครับผม
แต่ว่าเพื่อนช่างคมให้มาคือสามท่านผู้ชม
ครับ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวสาม
3 38 39
ครับ
เน้นที่ 39
ครับ
เพิ่นเน้นตัวนี้มาบ่พ่อช่าง
ครับผม
เอาถ้าผู้ใดมักชุดเพื่อนให้มานะ เพื่อนช่างคมให้มาพี่น้อง 38 39 เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อ หามักหาชอบเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน
ครับ
อาจจะจับคู่เขาบ่ เพราะว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้า
ไอ้บ่ตรงกันนี่แหละ
บ่ตรงกันนี่
ครับผม
นะ ของ พ่อช่าง
ครับ
นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งพ่อช่างคม 1 กับ 2 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับ เน้นที่หลัก 1 บอกพ่อช่าง
ครับผม
15 16 17
มักก็มัก 15 ละครับ
มัก 15
กับ 17
ตา 17 ท่านนี่เน้น
บ่ทันเน้น
<laughs> คือบ่เน้นรถหรอพ่อช่าง
เน้นไปก็ตื้มอยู่แล้ว
พ่อช่างก็บอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มัก 15 กับ 17 แต่ว่า 17 นี่บ่ได้ขีดเน้นให้ ถ้ามักคือพ่อช่างก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ หลัก 1 15 16 17
ครับผม
หลัก 2 25 26 27 นะครับ ชุด 3 ตัวเน้นเลยคือ 415 พี่น้อง ไปหาไว้เลยนะครับ เผื่อได้เลขท้าย 3 ตัว
ครับผม
หรือเลขท้ายรางวัลใหญ่พี่น้องนะครับ แล้วก็ 216 ตัวรองนะครับ พ่อช่างเพิ่นเน้นที่หลัก 1 เด้อพี่น้องเด้อ 15 16 17 แต่ว่าพ่อช่างเพิ่นบอกแล้วเพิ่นมัก 15 กับ 17
ครับผม
17 นี่บ่เน้นให้ แต่คือบอก
ครับ
ถ้าเน้นให้ก็จะมาโค้งสุดท้ายจะเน้นเลย <laughs> เอาเพื่อนช่างคมวิ่ง 3 พี่น้อง เด่น 3 38 39 เน้นที่ 39 โอ้ ของเพื่อนช่างคมนี่ก็เด็ดเด้
ครับผม
เน้น 39 เลย
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม พ่อช่างเพิ่นกะบ่ต้องให้รอดอกพี่น้อง เข้าบ่เข้าเพิ่นกะให้คือเก่า
ครับ
ออกปุ๊บให้ปั๊บนะครับ เป็นสูตรคำนวณท่านผู้ชมนะ พ่อช่างเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าจะออกตัวใดนะครับ เพิ่นก็คำนวณให้ตามสูตร คำนวณให้เต็มที่
ครับ
นะครับ เฮากะยามเข้าเฮาก็ชื่นชมนะครับ ยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นละพี่น้องนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกท่านนะครับ เพิ่นกะอยากให้ถูกสุคน แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะพี่น้องเนาะ เอาหามักหาชอบเด้องวดนี้เด้อ
ครับผม
เน้นคักๆของพ่อช่างคู่ใดพ่อช่าง หันมาพี้พ่อช่าง
15 ครับผม
ตัวใดก็ครับ
ช่วงนี้ให้หาลอตเตอรี่คือไอ้ 415
415
ครับผม
415 หาไว้เลยท่านผู้ชม
ครับ ถ้าบ่มักกัดที่ผมจับคู่ก็จับ หาจับใส่เลยครับผม กับเลขวิ่ง
หนึ่งกันบ่
ครับผม
มักหนึ่ง
มักหนึ่ง
เอานะ เพื่อนช่างคม 3 นะพี่น้องเด้อ 38 39 เน้นที่ 39 เอาขอบคุณพ่อช่างพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนช่างคมนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้มาเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อช่าง